Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โย่สวัสดีทุกคนครับผมอยู่ผมนะการ SkyDream เกมเมอร์นะฮะทุกคนวันนี้ผมมาเล่น Roblox นะฮะ map ชื่อว่า shoot the gun นะครับหรือว่าอ่าปังๆนะฮะยิงเลยนะฮะนะครับเข้ามาในเกมมันก็จะให้เราฝึกนะครับทุกคนเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าบังดิเนี่ยยิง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 มันก็จะได้ power มานะด้านล่างก็มันให้เราเอ้ย first person ได้ป่ะเอ้ยปัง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 แม้เราเก็บห้าสิบนะครับผมอ่าห้าสิบ power นะ ซึ่ง ยู ไอ มันก็อาจจะเยอะไปหน่อย แต่ว่ามันจะมี ยู ไอ ตรงนี้ครับ ปิด ยู ไอ ได้ นี่เป็นไง
Wow.
โอ้โหโล่งตาขึ้นเยอะทำให้ปิดแต่แรกนะ ยิง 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 ยิงปาทอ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 นะฮะ ก็ดูดิ เมื่อกี้ได้ power มาจาก อ่า เก็บฟรีตรงนี้ได้สองร้อยห้าสิบเอ๊ะไม่ ไม่อยากชุบพวกนี้แล้วมันนานอะฟาร์มต่อ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บเดียวเต็มหน้าจอ <laughs> นี่อันนี้ห้าร้อยต้องการห้าร้อยแล้วผมมีห้าร้อยพอดี ฟาร์มนี้จะได้ทีละสองได้เยอะขึ้นนะ มันเปลี่ยนอาวุธได้ปะอ๋อเนี่ยคำว่ากันด้านล่างสองร้อยห้าสิบมันใช้อะไรอะใช้วิน โอ้โห ใช้วินซื้อป้าดิโทเนี่ยได้วินมาอันหนึ่งโอ้ยได้ยี่สิบห้าเลยว่ะ แล้วก็เปิดไข่อ่ะโอ้ยได้ห้าสิบอ่ะโอ้ยอีกสิบจะได้นี้แหละแต่เอาอันนี้ก่อนแล้วกันเก๊ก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 ได้แมวได้แมวโอ้โห
Wow.
ยู ไอ มันเยอะเกินไป หาไม่เจอนะ หา ยู ไอ ไม่เจอ เปิดกล่องอุ้ย ซี เอส โก มาว่ะ ซี เอส โก ก็มา ได้อะไรอะ magazine อะทำอะไรได้วะไม่รู้อัปเกรดอ๋อ นี่ไงใส่ magazine อ่ะใส่ละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปืนเป็นอย่างงี้วะ ใช่เหรอ <laughs> ปืนพกมาใส่อย่างงี้ได้ด้วยเหรอ <laughs> ได้ก็ได้ก็เฮียละ อะไรวะเดี๋ยวเมื่อกี้จะทำอะไรลืมเลยอ่ะเมื่อกี้ได้สัตว์เลี้ยงมาสัตว์เลี้ยงอยู่ไหนวะนี่เพชร Equip ยู ไอ ก็ดูแบบภาพแตกๆเลยนะ <laughs> โอ้ยมันกดค้างได้นี่หว่าเออเออดีเว้ยอ๋อต้องกดรับดาวด้านบนอ๋อเนี่ยกดรับด้านบนตรงนี้นะทุกคนกดรูปดาวนี่เออไม่บอกอะเกมไม่บอกว่าให้กดดาวด้านบนใครจะไปรู้จริงปะนอนนอนนอนทุกคนคิดว่าผมใช่ไหมถ้าผมฟาร์มขอฟาร์มให้ครบหกสิบกันนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเปิดสัตว์เลี้ยงอันที่สองนะมาทุกคนตอนนี้ผมก็มีหกสิบถ้วยรางวัลนะก็เปิดไข่อันนี้เอ้ยไม่ไม่เอาไม่เอาอะไรเอาอันนี้อันนี้อ่าได้ตัวอะไรเอ่ย epic อันแน่ตัวอะไรวะคูณห้าจุดเจ็ดได้อยู่อ่ะซ้อมเฮ้ยของฟรีของฟรีเก็บเลยได้มาพันหนึ่งนะฟรีชิวๆยิงไปฮะเฮ้ยมีโลด้วยคืออะไรเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแนว อาร์ เอ็น จี ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยมีหลายแบบเกินแล้วก็แล้วทำไมแล้วทำไมได้แต่ common เนี่ยคือมันคูณอะไรอะ no title เอา title มาใส่ตรงไหน title เนี่ย inventory เนี่ยอ๋อบวก speed แล้วก็ power อุ้ยทุกคนมันมีแนว อาร์ เอ็น จี ด้วยก็คือการสุ่มนะทุกคนเฟี้ยวว่ะเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งมีหลายๆอย่างดีแต่ว่า ยู ไอ ลกไปหน่อยนะครับเออฟาร์มอันใหญ่อุ้ยได้เยอะดีได้เยอะดี อ่ะสุ่มต่อ เรามาหมุนโลได้อันดีๆนะฮะ ขอระดับแบบหนึ่งในล้านอะไรเงี้ย เออ มีไหมเฮ้ย เมื่อกี้มีหนึ่งในสามร้อยกว่าขึ้นมาด้วย เฮ้ย ได้หนึ่งได้หนึ่งในสิบหกใช่ป่ะ เมื่อกี้เห็นแบบ นี่ไง
Wow.
คูณหนึ่งจุดสี่อ่ะทุกคน power speed ยิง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 เพียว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 มันก็ยังถึกอยู่ดีว่ะ เฮ้ยได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งครับทุกคนเฮ้ยคูณแปดห้า what the fuck เกมนี้มันแจกดีจัง อู้ทีละสี่ร้อยโอ้โหโห ทุกคนดู power ผมฮะขึ้นหนึ่งหมื่นไปแล้วป้าโถตอนนี้แต้มผมหมื่นแปดนะฮะ
Nice.
ยิงต้นไม้มายิงต้นไม้ไหวแล้วทุกคน แต่ว่ามันยังนี่อยู่นะ นิดหน่อย ยังช้านิดนึง เราฝึกยิง เอ้ยเพื่อนมาบังอะไรมันดังอืดอืดเนี่ย เออยืนบังเนาะยืนบังเนาะ เปิด พี วี พี ยิงเลยไหมแต้มน้อยๆเนี่ย บูลลี่อ่ะ <laughs> ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน มันจะได้ยิงต้นไม้ไปเดียวพังนะ ตอนนี้มันยิงช้าไปนิดนึงนะฮะทุกคนตอนนี้น่ายิงต้นไม้พังละ เออ ค่อยยิงแรงขึ้นหน่อย ให้มันได้งี้ เพี้ยวเพี้ยวเพี้ยวแล้วเพชรทำอะไรได้ เพชรผมมีตั้งสองพันสามพันแล้วเนี่ย นี่ไง ได้มาสิบสองอัน ทำไมมัน <laughs> ทำไมมันได้น้อยจังวะในสุดใช้ร้อยยี่สิบป้าโถเมื่อใดจะถึงนะ เมินแตะ โอ้ยแสดงตัวนี้นะ อู้ยหกนาทีได้ของดีนะทุกคน อู้ระดับ โอ้ยมัน <laughs> มันแจกของดีจังวะ อีกสี่สิบวิจะเปิดช่องคูณสองนะฮะ มันเปิดเป็นเวลา อ๋อ เราต้อง on เกมให้ครบเวลาใช่ป่ะ มันถึงจะเปิดเพียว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  rebirth ได้ไหม โอ้โหอีกไกลเลยฮะ โหลเล่นดิ ขอระดับหนึ่งในสามล้าน เมื่อกี้ขึ้นมาโชว์อยู่หนึ่งในสามร้อยอ่ะ ใช่ป่ะ ถ้าเห็นไม่ผิดนะ เพียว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 เออยิงแหละ ถ้าเราเปิด auto win ได้ปะไม่ใช่ auto win ดิ auto auto train เออ แล้วเราก็หมุนไปนะฮะ แล้วก็ให้มันยิงไป แล้วก็มาสุ่ม อาร์ เอ็น จี ด้วยลุยโลดลุยโลดโอ้ยต้อง train อันนี้ดีๆ อันนี้คูณสองเนี่ย เออ สุ่มต่อนะฮะอุ้ยหนึ่งในร้อย มันโผล่มาเริ่มเริ่มโผล่มาจะเอแล้วนะทุกคน เริ่มโผล่มาจะเอแล้วล่ะ อาจจะมีโอกาสได้นะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเกลือจังอะอุ้ย คูณสองนะฮะ อ่าอ่า Robux ไม่มี Robux ผมเหลือหนึ่งทุกคน <laughs> ใช้สอง Robux early Robux ผมเหลือหนึ่งโห ชีวิตแม่งโคตรเศร้า กะจะเติมคูณสองโชว์ซะหน่อยปะเทาเว้ยจำเลยอ่ะผมก็ฟาร์มจนมีร้อยยี่สิบเลยนะ แล้วก็ได้ของขวัญพอดีนะ ไปด่านต่อไปดีกว่า เนี่ยได้ achievement ด้วยนะทุกคน ได้แบนได้ badge ด้วย เอ้ยห้าร้อยมา นะครับก็มาสุ่มสัตว์ที่นี่ โอ้โห ได้พอดีสี่ร้อยห้าสิบเกิดไม่ได้ตัวหนึ่งเก๊ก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 อุ้ยได้ออม common นะก็ยังดีนะ เรามีแต่ common เราแม่งดวงไม่ดีเลย นี่คุณยี่สิบเอ็ดนะฮะ ถือว่าเยอะอยู่นะ ฟาร์มเลย ฟาร์มก่อนนะ ช่วงนี้มันดูซิอันสุดท้ายต้องการล้านแปดทุกคน แล้วเราได้ปืนอันที่สองแล้วปะเนี่ย ใช่ ใช่เลยทำไมมันยิงไม่รัว เอ็ม สิบหก นี่หว่า เอ็ม สิบหก ปกติมันยังไม่รัวหรอทุกคน เพิ่งรู้ เพียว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 อ๋อมันยิงทีละนัดกับแบบ burst เนี่ยเออใช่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  เราเคยเล่น พับจี อยู่เราลืมเราลืม มันช้า ฟาร์มก่อน เพียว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 ฟาร์มฟาร์มมาห้าล้านแล้วทุกคนเอ้ยอันต่อไปได้อะไรอ่ะอันต่อไปได้สัตว์เลี้ยง เราเก็บสัตว์เลี้ยงก่อน มานี่ คุณเท่าไหร่โอ้โห สองพัน ฟาร์มซิ โอ้ยฟาร์มที่ได้เท่าไหร่วะสามแสนนะทุกคนสามแสนแปด โคตรจะเวอร์ ปาติโท มานี่เราได้ฟาร์มชิลละเพียวเพียวเพียว ยิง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  นี่พอแล้ว ซื้อเลย เขาเรียกว่าปืนอะไรทอมทอมสัน ทอมมี่ ปืนอะไรวะเฮ้ย มันยิงเหมือนช็อต ยิงเหมือน shotgun เลยอ่ะ ว่าแต่มันยิงทะลุเลยแรงมาก เพียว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  อ่ะแล้วก็ฟาร์มไปด่านต่อไปกันทุกคนผมตอนแรกกะจะซื้อสัตว์นะแต่ไม่เอาละไปด่านต่อไปเลยดีกว่า <laughs> เนี่ย ก็เนี่ยฟาร์มอย่างนั้นแต่เนี่ยโอ้โหผมไปฟาร์มค่าพลังตัวเองมาเจ็ดสิบล้านทุกคนเป็นไง ทำเป็นเล่นไปเยอะนะเจ็ดสิบล้านน่ะ ดียิงที่เราพังหมดนะครับเก่งวะเก่งวะชมหน่อยชมหน่อยพิมพ์ในคอมเมนต์นะว่าเก่งมากครับ <laughs> อะไรวะ <laughs> นะก็เออฝากยื่นมือไปกดไลค์กันด้วยนะทุกคนกดไลค์กด subscribe นะกดติดตามให้กันด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามขึ้นวันละคนมั้งเออไม่เป็นไรนะก็อย่างนั้นขึ้นก็ดีกว่าไม่ขึ้นนะทุกคน ก็คนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณทุกคนครับก็นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน นะฮะไปฟาร์มต่อนะก็ได้แล้วครับอีกแป๊บเดียว เจียวเปียว เปียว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  เปียว ตุ่มตุ่มปกติทอมมี่มันยิงรัวหรือเปล่าวะ ใช่ไหม มันคือทอมมี่หรือทอมสันนะหรือมันอันเดียวกันวะ หรือว่าแต่ผมจำได้ว่ามันยิงรัวนะทำไมมัน <laughs> slow จัง ตุ่มตุ่มตุ่ม ได้แล้วรอบสุดท้ายไปเก็บเพชรก่อนเดี๋ยวกระตุก โหเพชรเราโคตรเยอะ ได้แล้วไปต่อไปกันทุกคน let's go yeah ในสุดแล้วก็มาดันต่อไปกันแล้วนะเอ้ยเป็นรถว่ะยิงรถยิงรถ คน วี เอส รถ <laughs> นะก็ เออประมาณนี้ทุกคนก็ มันเกมก็มีประมาณนี้นะมีสุ่มมียิงปืนมีเก็บปืนอะไรนะก็ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ให้เอ้ยตุ้ย เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้ description นะผมก็สามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะผมก็เกมก็เพลินๆนะก็เล่นชิวๆยาวๆได้นะทุกคนก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยในสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายเจอกันครับผม see you.
爱豆的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。可爱一百零五度的你，一滴青春的蒸馏水。